อะ นะเอ๊ะไหนไหนของหนูคะไหนของหนูคะ ไหนให้แม่ดูสิ จ้า แม่ ทำไม <laughs> เอ๋ก่อน ไหนจะเอ๋ก่อนเร็ว เอ อิ่มอุ่นเอเอก่อน เอหนูมีมงกุฎสองอัน ไหนมงกุฎอ่ะ ไหนแม่ดูสิดูมงกุฎสิ ดูมงกุฎสิไหนมงกุฎกี่อัน ไหนแม่ดูสิ ให้แม่ ไม่เอาไม่กัดนะคะ <laughs> เฮ้ย นั่นของแม่นะน่ะ มันนี่มา อืม <laughs> โอ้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  หิวยังหิวยัง หนำน้ำ หนำน้ำหนำหิวไหม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บายไปแล้วนะหนูหนู บายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ หนูไปแล้วนะคะ หนูไปแล้วนะคะไอ้ยิ้มมาด้วยกัน <coughs> หิวหิวหิวแล้ว <laughs> ก็กึ่งก็กึ่ง